เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปหนึ่งเก้าห้าห้า
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับอ้าววันนี้ช่างทวีป จะมาแนะนำวิธี ถอดใบพัดลมกันนะใบพัดลมของเดิมเนี่ยมันหักไปนะมันหักไป ยี่ห้อ MIRA นะ ยี่ห้อ MIRA ขนาดสิบหกนิ้วนะสิบหกนิ้วเดี๋ยวช่างทวีปจะมาแนะนำวิธีถอดใบพัดลมกันนะเปลี่ยนใบพัดลมนะมาเปลี่ยนใบพัดลมกันก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะถอดกระจังนี่ออกเนี่ยมันจะมีเข็มขัดรัดอยู่เห็นไหม เนี่ย นะ เนี่ยนะมันจะมีเข็มขัดรัดกระจังครอบใบพัดลมนะแล้วก็ง้างออกมา อืมนะง้างออกมาแล้วนะอันนี้ยี่ห้อ MIRA นะ MIRA โอเคแล้วก็งัดออกมานะเนี่ยนะนะ แล้วเราก็งัดขวาทีนะ ขวาทีซ้ายทีนะงัดกระจังเนี่ยนะ ออกแล้วเนี่ยนะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไปเนี่ยนะใบมันหักไป อ้าวจุกล็อกใบก็ไม่มีนะ อ้าวนะเดี๋ยวเราก็จะดึงไปพัดลมออกมานะนะเอามือ นะเอามือดันกระจังไว้นะ นะมือข้างนึงนะดันดันกระจังพัดลมด้านหลังไว้นะตัวอีกมือนึงแล้วก็จับใบพัดลมดึงออกมานะดึงออกมานะเนี่ยดึงออกมานะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะเอาดึงออกมาหมุนหน่อยฮึบ โอ้โหแน่นมาก อือ อือหือ อือหือ ไม่ออกนะแน่นมากเลยนะไม่ออกไม่ออกโอ้ยทำไงดีเนี่ยนะ โอ้ยดึงไม่ออกนะ โอ้ย ไม่ออกนะไม่ออก อืม นะแน่นมาก โอ้ย โอ้ย นะแน่นมากนะเอาไม่ออกเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะหาวิธีอื่นนะ หาวิธีอื่นต่อไปนะดูสิว่ามันจะออกไหมนะ เดี๋ยวหาวิธีอื่นก่อนนะคอยสักครู่ นะเดี๋ยวช่างทวีปจะใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะ นะงัดดูที่จะออกไหมนะวิธีงัด แล้วก็ สอด สอดไขควงนะอีกด้านด้านหนึ่งนะสอดไขควงไปด้านนี้นี่ด้านนี้ด้านหนึ่งนี่เห็นไหม สอดไปด้านหลังใบพัดลมนะสอดไปด้านหลังใบพัดลมอย่างนี้นี่สอดไปอย่างนี้นะนี่อย่างนี้นะหลังใบพัดลมอีกอันหนึ่งแล้วก็สอดข้างล่างนี่นะสอดอย่างนี้นี่เห็นไหมอย่างนี้ นี่นะอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วเราก็งัด นะ งัดไขควงนะเข้าเข้ามาหาตัวนะเอาลองงัดสินะเอาช่างทวีปจะงัดแล้วนะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บไม่ออก อือหือไม่ออกแน่นมากนะ งัดไม่ออกนะแน่นมากนะแน่นมากเอาละนะ ต่อไปนะเราจะต้องหาวิธีเอาออกให้ได้นะนะเดี๋ยวช่างทวีปก็ใช้วิธีนี้นะวิธีที่สามนะ ลองใช้ตัวดูดสินะดูดออกมานะดูดออกมา วิธีใช้ตัวดูดนะแล้วมันมีสองขาใช่ไหม เราก็เอาปลายที่มันเป็นรูปตัว L เนี่ยงอเข้าเนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้ นะเข้าใต้พัดลมนี่นะส่วนอีกข้างหนึ่งก็สอดเข้าไปตรงนี้นี่เดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดู เอาตรงเกลียวเนี่ยนะเนี่ยปลายเกลียวแหลมๆเนี่ยนะให้มันจิ้มไปตรงนี้เลยนะ ให้มันจิ้มไปที่กึ่งกลางนะ กึ่งกลางแกนพัดลมเนี่ยนะจิ้มให้ตรงกึ่งกลางนะ อย่าไปริมมากนะริมมากเดี๋ยวมันไปโดนเกลียวจะเสียเกลียวซะเดี๋ยวจะใส่จุกล็อกใบไม่ได้นะ พยายามจิ้มจิ้มให้กึ่งกลางแกนเนี่ยนะแกนพัดลมเนี่ยนะ นะ นี่นะเนี่ยนะ ช่างทวีปก็ล็อกแล้วนะเนี่ยเห็นไหม นะใช้สองขาเนี่ยนะสองขาล็อกล็อกใบไว้นะแล้วก็หมุน หมุนแกนกลางเนี่ย นะหมุนตัวเนี้ยนะเป็นตัวเร่งนะเพื่อที่จะดึงออกปลายแหลมให้มันอยู่กึ่งกลางเลยนะ เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางนะให้อยู่กลางแกนพัดลมนะกลางแกนพัดลมแล้วก็หมุนลงมา ใครจะมีประแจปากตายก็ได้นะขันแต่ช่างทวีปไม่มีนะเดี๋ยวจะใช้ อ่าคีมล็อกเรียกคีมล็อกนะคีมล็อก ช่วยหมุนนะมือหมุนไม่ไหวนะมันตึงมากแล้วนะตึงมากนะหมุนไม่ไหวนะช่างทวีปต้องใช้คีมล็อกช่วยนะ เนี่ยนะช่างทวีปก็จะหมุนนะ หมุนเร่งเข้าไปดูที่จะออกไหม อุ้ย แตกนะไม่ออกแตกแตกแตก ใบแตกนะไม่ออก นี่ นี่ใบแตกนะแน่นมากเห็นไหม นี่ แตกเลยเห็นไหมไม่ออกนะแตกนี่แตกเลยเห็นไหม แตกเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปเอาตัวดูดออกก่อนนะเอาตัวดูดออกก่อน เอาละ เนี่ยเห็นไหมแตกเลยนะแตกเลยแตกเลยแต่แตกเลยก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราไม่ใช้อยู่แล้วนะใบพัดลมอันนี้เราไม่ใช้อยู่แล้ว <laughs> เพราะมันแตกอยู่แล้วนะ ขนาดใช้ตัวดูดยังดูดไม่ออกเลยนะแตกเลยนะเพราะฉะนั้นมันแตกก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราไม่ใช้อยู่แล้วมันเสียหายอยู่แล้วนะมันเสียหายอยู่แล้วเราจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะมันแตกก็ไม่เป็นไรเราก็ ทุบไปแตกไปเลย <laughs> ไหนๆแตกแล้วส่งเสริมทุบไปแตกไปเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยงัดออกมาเลยเนี่ยมันแตกแล้วนะแตกก็ไม่เป็นไร อืม นะ มันแตกแล้วใช้ไม่ได้เนี่ยแน่นมากนะถ้าเจอปัญหาอย่างเงี้ยนะ ต้องทุบอย่างเดียว นะ นะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้คีมนะ เป็นคีมเลื่อนได้นะเป็นคีมคอม้าเรียกคีมคอม้านะ ช่างทวีปก็จะบีบให้มันแตกเลยนะ ไหนๆมันก็ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวช่างทวีปจะบีบบีบให้มันแตกไปเลยนะ อืม นะบีบให้แตกไปเลยนะให้แตกไปเลย อืม ถอดแหวนแล้วก็จังเนี่ยถอดแหวนแล้วก็จังมาเอาแหวนแล้วก็จังออกมาแล้วนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะดึงออกมาเอาละเอาละ ถอดน็อตออกมาสามตัวนะ หนึ่ง สองอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สาม เอาละดึงออกมา อ่าออกมาพอดีเลยนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ตรงนี้มันก็มีช่องว่างแล้วนะเห็นไหม มันจะมีช่องว่างแล้วนะ นะเดี๋ยวช่างทวีปจะใช้คีมล็อกเนี่ยนะ เนี่ยนะอันนี้เขาเรียกคีมล็อกนะเดี๋ยวเราจะล็อกตรงนี้ไว้นะคีบ คีบแกนพัดลมไว้เนี่ย เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะคีบตรงนี้นะหนีบเอาไว้นะเดี๋ยวจะเอาคีมล็อกหนีบตรงนี้ไว้แต่ก่อนหนีบนะก่อนหนีบ ใช้เศษผ้าเนี่ยนะรองแกนก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นรอยนะเดี๋ยวแกนพัดลมเป็นรอยเนี่ยเวลาเราถอดเปลี่ยนแกนเนี่ยนะมันจะถอดไม่ออกมันจะติดบูทนะเดี๋ยวแกนเป็นรอยแล้วมันจะถอดไม่ออกนะเพราะนั้นเราต้องหาผ้ารองนะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ ช่างทวีปก็หาเศษผ้าเนี่ยมันรอง นะ พันไว้ นะพันไว้นะพันไว้อย่างนี้ แล้วก็ใช้คีมล็อกบีบไว้ เอาละนี่นะคีมล็อกบีบไว้แล้วนะบีบไว้แล้วบีบไว้แล้วนะ นะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้ประแจคอม้าเนี่ยนะดึงจับจับคีบแล้วดึงออกมานะอีกมือนึงเราก็จับประแจล็อกไว้เนี่ยนะคีมล็อกนะเราก็จับคีมล็อกไว้นะ อีกมือนึงเราจับประแจคอม้าคีบไปแล้วก็หมุนออกมานะหมุนหมุนขึ้นหมุนลงนะหมุนขึ้นหมุนลงหมุนขึ้นหมุนลงพร้อมกับดึงออกมานะค่อยๆขยับออกมานะค่อยๆขยับออกมานะช่างวิทย์ทำให้ดูนะเนี่ยนะ เอาน้ำหมุนขึ้นหมุนลงนะพร้อมกับดึงออกนะพร้อมกับดึงประแจคอม้าเนี่ยออกมานะอ้าวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ นะ ดึงออกอ่ะขยับแล้วขยับแล้วนะ อืม ออกแล้วนะออกแล้ว อืม ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตัวเจ้าปัญหานะออกมาแล้ว เหนื่อยเลยช่างทวีปเหนื่อยเลย <laughs> นะโอเค ออกมาแล้ว นะ ก็จะไม่เป็นรอยนะ เห็นไหม มันจะไม่เป็นรอยนะเนี่ยนะ มันจะไม่เป็นรอย เดี๋ยวเวลาเราถอด ถอดแกนออกจากบูทมันจะได้ถอดได้นะ ถ้าเป็นรอยแล้วถอดไม่ออกนะ เป็นรอยแล้วจะถอดไม่ออกมันจะติดบูท โอเคนะ ต่อไป นี่นะ ตัวเจ้าปัญหานะ รูมันเล็กนะ มันคนละยี่ห้อนะ มันก็ใส่กันไม่ได้นะ แต่เขาขืนใส่เข้าไปมันก็เลย ฟิตนะ มันคับมากเลย มีปัญหาเอาไม่ออก นะ แน่นมากนะ โอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีปไปเบิกใบพัดลมมาก่อนนะ คอยสักครู่ เอาละนะ ช่างทวีปก็ได้เบิกใบพัดลมมาใหม่แล้วนะ ของยี่ห้อ MIRA เราไม่มีนะ หาไม่ได้นะ ช่างทวีปก็จะเอาใบนะ ของยี่ห้อที่มันใส่นะ ยี่ห้อธรรมดาทั่วๆไปนะ แต่ว่าสำหรับใส่กับชาร์จหรือฮาตาริได้นะ ใช้กับยี่ห้อชาร์ปได้ แล้วก็ฮาตาริได้นะ โอเคนะ วิธีใส่วิธีใส่ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดสนิมก่อนนะ เอากระดาษทรายขัดนะ เอากระดาษทรายขัดนะ ทำความสะอาดแกนก่อนนะ เป็นสนิม นะ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้กระดาษทรายเนี่ยนะ เบอร์หนึ่งพันนะ เบอร์หนึ่งพันนะ หยอดน้ำมันไปหน่อยนะ หยอดน้ำมันไปหน่อยนะ จะได้ขัดสนิมออกง่ายๆนะ ขัดไป ขัดไปนะ ขัดไป มันเป็นสนิมนะ มันเป็นสนิมทำให้ออกยากเหมือนกัน เอาละ เรียบร้อย เรียบร้อย สนิมออกดำปีเลย เดี๋ยวใช้ทินเนอร์เช็ดหน่อยนะ ใช้ทินเนอร์เช็ด เนี่ยนะ ใช้ทินเนอร์ชุบผ้านะ หรือว่าผ้าชุบทินเนอร์นะ <laughs> แม่ตั้งทวีป เรียกกลับกันละ เอาทินเนอร์ชุบผ้านะ เอ๊ะ หรือเอาผ้าชุบทินเนอร์ อะ ยังไงก็ได้ <laughs> เนี่ย อย่างเงี้ยนะ ทำอย่างเงี้ย เนี่ยนะ ทินเนอร์ชุบผ้า หรือผ้าชุบทินเนอร์เนี่ย แบบเนี้ยนะ แบบช่างทวีปนี่แหละ ยังไงก็ได้ <laughs> แล้วก็เช็ดไปนะ เช็ดไป เอาละ เอาละ สะอาดแล้วนะ สะอาดแล้ว สะอาดแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าที่เดิมเลยนะ ประกอบเข้าที่เดิมเลย นี่ใส่ฝาครอบด้านหน้าไปก่อนนะ ใส่ฝาครอบไปก่อน ฝาครอบมอเตอร์ น็อตสามตัวนะ น็อตสามตัว หนึ่ง สอง อีกตัวหนึ่ง สามเอาละเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปตะแกรงตะแกรง ตะแกรงครอบใบพัดลมด้านหลัง ใส่ไป จุกล็อกตะแกรงนะแหวนล็อกตะแกรง หมุนตามเข็มนาฬิกานะหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนไปทางนี้นะ เอาละ นะ ใบใบ ใส่ไปนะ เอาละนะต่อไปจุกล็อกใบจุกล็อกใบนะ ใส่ไป หมุนทวนเข็มนาฬิกานะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเวลาเราใส่ให้แน่นนะต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกา เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยกระจังกระจังครอบใบพัดลมด้านหน้า นะ ตะแกรงครอบใบตะแกรงครอบใบพัดลมด้านหน้าใส่ไป ตะแกรงครอบใบพัดลม เอาละ เรียบร้อยเข็มขัดล็อกนี่นะล็อกล็อกตะแกรง นี่นะ มันมีตัวล็อกตะแกรงอยู่นะกดขึ้นไปโชว์เอาละ เรียบร้อยวิธีถอดใบพัดลมที่ถอดยากถอดไม่ออกนะ ทางทวีปก็ได้ แนะนำให้ดูแล้วนะ โอเคขอบคุณมากครับ